ถ้าใครจะมาคือ
เช้ามีเวลาอยู่ครับเพราะเปิด8 โมงแต่ถ้าเกิด11 โมงยุ่งครับมาพร้อมกันรอไปเถอะ
เพราะคนเราส่วนใหญ่มากินเที่ยงนะพี่นะ
ใช่ถ้าเกิดตอนเช้ามาก็มีเวลาแป๊บเดียวไม่นานพริกเกลือเรา ทำสดเนี่ยสั่งปุ๊บถึงทำถ้าไม่สั่งเราก็ไม่ทำ
อื
มันช้าพวกกระเทียมตระกูลกระเทียมพริกเกลือกระเทียมพริกเกลือร้านผมถึง
ม อ๋อ
<laughs> มีแต่คนบอกอร่อยอ่ะเพราะว่าไม่สั่งก็ไม่ทำ
อ๋อผมเห็นแล้วบึ้มๆน่ากินมากเลย
ใช่ครับแต่ก็รู้ว่ารอนานเดี๋ยวจะไม่บึ้มแล้วทีนะ
<laughs> เป็นไง
สด
หมึกน้ำดำเนี่ยที่หนึ่งเลยครับเด็ดมาก เด็ดมากๆกินต้องอย่างนี้ครับ
บิวตายไทเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่พัทยานะครับผมมาตามร้านดังใน TikTok นะครับร้านดังใน TikTok ร้านนี้ชื่อร้านว่าแสบ เตี๋ยวตุ๋น <laughs> แสบเตี๋ยวตุ๋นนะครับร้านนี้เป็นร้านเด็ดผมไปเจอมาใน TikTok ของกินกับกี้นะครับกินกับกี้นี่พี่เขามารีวิวไว้ว่าร้านนี้น่ากินมากๆเลยผมก็เลยมาตามกระแสโซเชียลในตอนนี้คือร้านนี้ดังมากๆเลยใน TikTok เท่าที่ดูในคลิปที่ลงไว้ใน TikTok ของกินกับกี้นะครับพี่กี้แกลงไว้อะที่เป็นอาหารตามสั่งนะครับก็คือจานละ100 บาทเป็นหมึกเป็นกุ้งเป็นทะเลอย่างเงี้ยนะครับแต่ได้เยอะมากๆเลยพอผมไปดูแล้วผมก็รู้สึกหิวครับรู้สึกอยากมากินเลยผมก็เลยขอมาลองเองมั่งว่าร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนก่อนรับชมคลิปก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วมีร้านไหนเด็ดๆดีๆดังๆโดนๆคอมเมนต์มาได้เลยนะครับไปครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรับชิมไปพร้อมกันว่าร้านนี้จะเด็ดจะอร่อยขนาดไหนไปครับไปครับไปครับไป
ทำตามวัตถุดิบของเราแหละไปสั่งเอาอยากกินอะไร
ก็คือวัตถุดิบมีตามที่พี่มีให้นี้
ใช่แต่ละวันเราไม่เหมือนกันไงวันนี้ได้ปลาสากปลาช่อนเราไม่มีเมนูเพราะว่าของเราไม่เหมือนกันแต่ละวันไง
วัตถุดิบ นี่
แต่ปลาที่เราใช้เป็นแล่เนื้อหมดนะไอช่อน ไอจี้ไอสากเป็นเนื้อล้วนทั้งหมดเลย
นี่
เราไม่ได้ใช้ตัวใช้หัวมันเราใช้เนื้ออย่างเดียว
ราคาพี่ขายยังไงอะพี่
ราดข้าว100
ราดข้าว100
ถึง130ไม่เกินนี้
ถึง 130
กับข้าว200 250 300แค่นี้
กับข้าวอย่างละ200
ราดข้าว3ราคากับข้าว3ราคา
อืม
แค่นั้นเอง
ราดข้าว3ราคา
ก็พวกตระกูลผมก็รีไข่เค็มไปแหละจะ120
อืม
แล้วก็พวกปลาเก๋าปลาอินทรีก็จะเป็น130ราดข้าวแค่นั้นอย่างอื่น100เดียวหมด
อืม ราคาขึ้นอยู่กับวัตถุดิบนะครับ ก็คือพี่รับมาจากทะเลโดยตรงเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เนี่ยกระบะของเรือ คนทะเลเขาเห็นเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยกระบะของเรือ
อืม
เวลาเขาตกได้เขาจะใส่อย่างนี้มาอยู่
อ๋อจากกระบะอย่างนี้เลยยกกระบะมาเลย
ว่าไงลูกมีกระบะที่2ครับเช้าผมผัดไปกระบะแล้ว
อันนี้คือกระบะที่2ใช่ไหมพี่
วันหนึ่งใช้5กระบะค่ะ
วันหนึ่งใช้5กระบะ
ได้
กระบะหนึ่ง10กว่ากิโล10กิโล
ประมาณ10 โล
ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับลูกค้านี่แน่นร้านเลย ด้านหลังผมเนี่ยแน่นเลยนะครับเมื่อกี้มาเนี่ยได้กลับบ้านกันตั้งเยอะเลยก็คือว่ารอไม่ไหวนะครับ ตอนนี้จับเวลาผมตอนนี้ก็คือประมาณเที่ยง ถ้าช่วงเที่ยงนี้ลูกค้าเขาจะแน่นเลยล่ะ ก็คือถ้าใครรอได้ถึงได้กินนะครับ แล้วเมนูอาหารแต่ละวันเนี่ยจะไม่ซ้ำนะ ก็คือพี่เขาจะเอาขึ้นมาจากเรือแบบคนจะมาส่งจากเรือได้วัตถุดิบอะไรก็คือเอาตามนั้นน่ะ วัตถุดิบนี่จะไม่ซ้ำแต่ละวัน อย่างวันนี้นะครับก็จะมีปลาสากปลาช่อนทะเลปลาจี้มีกุ้งหมึกแล้วก็ไข่ปลาอินทรีครับจะไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับเรามาที่นี่ก็คือต้องมาเสี่ยงเอานะครับว่าร้านนี้จะมีให้ไหม เขาจะมีวัตถุดิบอะไรมั่งแล้วที่คุยกับพี่เขาเมื่อกี้นี่ขอกระซิบแบบเบาๆหน่อยนะ พี่เขาเป็นเชฟสถานทูตนะครับ ถึงขนาดไม่มีใบ cer ก็ตามแต่นะครับถ้าเป็นเชฟสถานทูตนี่คือคนต้องทำอาหารอร่อยอะไม่ธรรมดาแน่นอน ต้องรอนานนิดนึง เดี๋ยวรอชมนะครับว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไง ถ้าใครจะมาคือ
เช้ามีเวลาอยู่ครับเพราะเปิด8 โมงแต่ถ้าเกิด11 โมงยุ่งครับมาพร้อมกันรอไปเถอะ
เพราะคนเราส่วนใหญ่มากินเที่ยงนะพี่นะ
ใช่ถ้าเกิดตอนเช้ามาก็มีเวลาแป๊บเดียวไม่นานแต่ถ้าเกิด11 โมงไปแล้วยันบ่ายมันก็นานเนี่ยเพราะมาพร้อมกันอะอย่างเมื่อกี้มาพร้อมกัน7-8 โต๊ะเงี้ยโอ้โหรอไป
ไม่ทัน
ใช่ครับเพราะว่าพริกเกลือเรา ทำสดเนี่ยสั่งปุ๊บถึงทำถ้าไม่สั่งเราก็ไม่ทำ
อื
มันช้าพวกกระเทียมตระกูลกระเทียมพริกเกลือกระเทียมพริกเกลือร้านผมถึง
ม อ๋อ
<laughs> มีแต่คนบอกอร่อยอ่ะเพราะว่า
มันทำสดนะครับเนาะ
ใช่ทำสดจานต่อจานใช่ครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะทำสดเลย
ไม่ได้ทำค้างไว้ ครับ
ไม่สั่งก็ไม่ทำ
อ๋อผมเห็นเราบึ้มๆน่ากินมากเลย
ใช่ครับแต่ก็รู้ว่ารอนานเดี๋ยวจะไม่บึ้มแล้วทีนะ <laughs> พอเริ่มคอยนานก็ไม่บึ้มแล้ว
เป็นไง
สด
เคี้ยวเต็มปากตุยๆเลย
สดมากไข่เต็มท้องเลย
แล้วน้ำดำไม่ใช่น้ำดำสำเร็จนะ น้ำดำพี่เจเคี่ยวเองเลยนะ แกบอก
ไข่เต็มเลย
ไข่เต็มเรือ เป็นไง
ตักเป็นตัวเลยลูก
แต่ละตัวมีไข่เนาะ อันนี้ได้ประมาณกี่ตัว
7 8 8 ตัว
ได้8 ตัว
เมนูนี้อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ โอ้เนี่ย มาแล้ว อันนี้กะเพราถาดนะครับ หิวแล้วนะครับ ตากล้องเริ่มหิวแล้ว นี่เลย อันนี้คือ ไข่อินทรีนะครับ
ไข่อินทรีผัดพริกเกลือ
ผัดพริกเกลือ
มาไข่ใหญ่มาก
เป็นไง
หอมมาก
ไข่เป็นไง
ไข่มันมาก
คาวไหม
ไม่
ไม่คาวเลย คาวเดียวเบิร์ด <laughs> โหดูครับ
ดูไข่
ไข่นะ ใหญ่ๆเลยนะ คุ้มไหมรอนาน1 ชั่วโมงนะ คุ้มค่าที่รอ
เต็มปาก
<laughs> พูดไม่ได้ อ่ะ มาลองต้มยำนะครับ
ดูกุ้ง
อันนี้คือต้มยำ กุ้งตัวใหญ่เลยนะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ใส่ลงไปดูดิ หมึกไข่นะครับ ตัวใหญ่เลยดูดิ
อันนี้ปลาอะไรนะ
อันนี้ไข่ปลา
ไข่ปลาอินทรี
เนื้อปลาอะไรนะ
เนื้อปลา ปลาอินทรีเหรอ โอ้ย
เนื้อปลา ปลาจี้ปลาอะไร
กุ้งใหญ่
นะ อ่ะ
ครับ
อ่ะ จริงๆแล้วว่าจะมา เอากุ้งทอดกระเทียมเนาะ แต่กุ้งทอดกระเทียม รสชาติเป็น ร้อน
ชิมน้ำก่อน
กินตัวก่อนชิมน้ำนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
เข้มข้นมากน้ำมันอ่ะดู อร่อยทุกอย่าง
น้ำลายแตกครับ อันนี้ไข่ครับ เป็นไง ถูกใจไหม ถูกใจไหมลุง
ถูกใจ อร่อย
เดี๋ยวขอลองมั่ง หิวข้าวแล้วครับทุกคน เดี๋ยวขอลองกะเพราก่อน สั่งกะเพราถาดมาแล้ว <laughs> ไม่กินไม่ได้เลยนะ ต้องลองนะครับ นี่ คำแรกครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมหมึกน้ำดำดูนะ ดูครับ
อร่อยมาก
อร่อยครับ มันจะมีไข่ครับมีไข่ข้างในท้อง พี่เขาบอกว่าไข่ทุกตัวเลยไข่100%เลยนะ อร่อย พี่แกเคี่ยวได้ไม่แบบไม่เหนียวมากนะครับไม่เหนียวจนเกินไป พอดีเคี้ยวได้กรุบๆรสชาติดีอ่ะ ออกหวานๆเนาะหวานๆนิดๆหวานไม่ใช่หวานแบบหวานโดดนะครับจะเป็นหวานพอดีพอดีเลย เนี่ยไข่ปลาอินทรี ไข่ปลาอินทรี พี่แกจะเจียวกระเทียมแต่ละรอบก็คือไม่ค้างนะครับจะทำไม่ทำเผื่อไว้กระเทียมนี่จะมีความกรอบใหม่ๆเลย เดี๋ยวลองชิมดูครับ
อร่อย หอมมากเลยเนี่ย
มันดับคาวเลยครับ อร่อย อร่อยมาก โอ้โห กะเพรานี่ดอยไปเลยไม่เท่าไหร่เลยกะเพรา โอ้โห อร่อยอ่ะ ตักข้าวตาม กระเทียมที่พี่เขาใส่เนี่ยไม่ใช่กระเทียมโทนนะครับแต่เป็นกระเทียมไทย กลีบเล็กๆเลย แล้วก็ มาผัดใส่กับพริกขี้หนูเลยพริกขี้หนูสวน พี่ทำเขาได้ทำได้ดีอะครับ สมแล้วที่พี่แกเป็นเชฟนะ เชฟสถานทูตนะครับเนี่ย โอ้โห เนอะ
อร่อยไม่อร่อยเพิ่มข้าว ใส่ข้าว
อร่อยอ่ะ เดี๋ยวจะขอลองชิมต้มยำก่อนนะ อันนี้สั่งมาในต้มยำน้ำข้นนะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันดูก่อน โอ้ ไม่หวานจนเกินไปเนาะมันๆเลยนะเห็นพี่ก็เทนมใส่ตั้งเยอะเลย
ใช่มันนมอ่ะ
แล้วไม่หวานนะครับ เปรี้ยวพอดีพอดีเลย วิทำได้อร่อยอ่ะ หอมข่าในกลิ่นข่าโชยมาเลย เป็นกับข้าวนะครับ200แต่ถ้าเป็นราดข้าวนะกับข้าวหนึ่งอย่างคือราดข้าวนี้ราคา100 บาท เดี๋ยวชิมคำใหญ่ๆนะครับ กรุบ มันสดอ่ะใช่ไหม พอมันสดแล้วมันอร่อยอะครับ พี่เขาจะได้มาในแบบสดๆเลยนะครับ
กุ้งนี่เนื้อมันเด้งมาก กุ้งอ่ะ
เนี่ยต้องลอง เดี๋ยวขอลองกุ้งนะครับเอาเป็นตัวเลย
เห็นไหมแม่
เห็นไหม โอ้คุ้มค่าที่เราบอกครับ คุ้มมากๆเลยเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าปลาอะไรนะ <laughs> มันมีปลาอะไรสองอย่างปลาจี้กับปลาสากนะ ผมไม่รู้นะครับเนื้อปลาอะไร อร่อย อร่อยโคตรเลย ขอกินยาวๆนะครับ อร่อย อร่อยมาก ต่ายเติมข้าว2รอบแล้วครับ
อร่อยมาก
ทุกคนที่มาที่นี่นะครับ ต้องเผื่อเวลานะ ไม่ใช่หิวแล้วมานะครับ ถ้าตอนเช้านะคิวจะว่างอยู่ พี่เขาบอก แต่ถ้าเที่ยงสายๆหน่อย ก็คือคิวจะแน่นนะครับ บ่ายโมงนะครับตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้กินตั้งหลายโต๊ะ ถ้ามาพ่อค้าพูดเสียงเข้มๆหน่อย ไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นบุคลิกของพี่แสบนะครับ แกเป็นคนตลกนะ ฮาๆเลยล่ะ วันนี้แกใส่รองเท้าคนละสีด้วย แกบอกคิดไม่เหมือนใครแกว่างี้
ดูที่หน้าตาไม่ได้ใช่ไหม
กะเพราถาดพี่เขาเนี่ย75 บาทเนี่ยได้เยอะนะครับ ได้ไข่2ฟอง กะเพราเนื้อนี่75แต่ถ้าเป็นกะเพราหมูนี่65 บาท ขอหมึกน้ำดำคำสุดท้ายแล้วกัน ไม่หมดเลย อร่อยมาก เนี่ยให้ทีเด็ดเลยครับเนี่ย ที่หนึ่งเนาะ หมึกน้ำดำเนี่ยที่หนึ่งเลยครับ เด็ดมาก เด็ดมากๆ ไม่รู้จะย้ำว่ายังไง
เอกลักษณ์ที่ต้องปักดัง
กินต้องอย่างนี้ครับ เดินออกมาเนี่ยอากาศโคตรร้อนเลย ร้านพี่เขาเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ เมนูพริกกระเทียมแกเนี่ยคือทีเด็ดเลยนะครับ ผมแนะนำเลยทุกเมนูถ้าสั่งไปพริกกระเทียมเนี่ยไม่ผิดหวังเลยล่ะ แต่ให้ที่หนึ่งเลยคือหมึกน้ำดำไข่ทุกตัวครับ คุ้มราคามากๆ แล้วถ้าใครหิวมากๆไม่ต้องมานะครับ เพราะว่ามันมีคิวเยอะๆ แล้วเขาสั่งอาหารแต่ละเจ้านี่คืออย่างต่ำ 2-3 เมนูเนาะใช้เวลามากนะครับ ไม่ต้องมาถ้าหิวมากๆไม่ต้องมา แต่ถ้าแบบมาเผื่อเวลาสักนิดนึง รับชมคลิปจนจบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เราจะไปกินที่ไหนไปชิมที่ไหนอีก ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกัน พี่แสบเมนูไหนที่คนมาต้องสั่งนะพี่
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
อยากกินอะไรก็สั่งเอา นี่ถ่ายแก้วเหรอ
<laughs> ถ่ายที่ไหนตอนนี้
โอ้โหตาย
ไม่ฝากใช่ไหมพี่แสบ
ไม่ฝาก
ไม่ฝากร้านนะ
ตามคนรีวิวเลยค่ะ
รอได้ก็รอรอไม่ได้ไม่ต้องมา
เออถ้าหิวหิวไม่ต้องมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเกรงใจ
หิวหิวไม่ต้องมานะครับ
ลูกค้าก็หิวก็หิวด้วย
ร้านนี้ <laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ